สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศ ปัญญา ชั้นม สี่ทับหก เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ โจทย์คือ รถยนต์คันหนึ่งเริ่มห้ามล้อจากความเร็ว สามสิบ เมตรต่อวินาที จนหยุดนิ่งภายใน สอง วินาที จงหาการกระจัดของรถยนต์ในระหว่างที่ห้ามล้อจนหยุดนิ่ง def displacement displacement คือตัว Function นะคะ แล้วก็ตัวแปร uvt s คือ displacement เท่ากับ u บวก v หาร สอง คูณ t return s สั่ง print displacement is str displacement แล้วก็ค่าตัวแปร u v t u เท่ากับ สามสิบ v เท่ากับ ศูนย์ t เท่ากับ สอง แล้วก็ค่าหน่วยเมตร กดรันออกมาจะได้ค่า displacement เท่ากับ สามสิบ เมตรค่ะ